สวัสดีเพื่อนๆ อันนี้นะคะ ก็ให้ดูสินค้านะคะ ก็ที่ปารีสนะ อันนี้เราอยู่ที่ร้าน Paris Store นะ อันนี้คือใบพลูนะทุกคน คือใบพลูนะจะอยู่ ประมาณนี้ เนาะ ประมาณนี้นะทุกคนก็ไม่เยอะนะ ก็อยู่ที่สองยูโรห้าสิบ มีมะกรูดด้วยนะ มะกรูดก็ตกกิโลละสิบเจ็ดยูโรกับยี่สิบ ดูมะเขือนะทุกคน นะ ก็ราคาตามนี้นะ มะเขือ ขิงข่า เนาะ ก็มีนะ หัวปลี อืม อันนี้ก็คือจะเป็นผักบุ้งนะ ก็อยู่ที่สามยูโรกับสามสิบ อันนี้ก็จะเป็นหัวปลีนะ สองยูโรกับเก้าสิบห้า มีผักชีลาวด้วยนะทุกคน ผักชีลาวไม่รู้อยู่ที่ราคาเท่าไหร่ ดูสิ มีถั่ว ถั่วพลูใช่ไหมเออ ถั่ว ถั่วพู <laughs> ก็มีต้นหอม มีกระทั่งแบบหัวปลีที่เขาแบบหั่นเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็จะอยู่ที่สองยูโรกับสี่สิบแปด อืม ดูพริก ต้นหอม ต้นหอมก็มีนะ ต้นหอมเนี่ยมาจากไอ้เนี่ย มาจากบ้านเรานะ ดูต้นหอม ไม่รู้ ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะ ดู ดูใบแบซิลิก ก็อยู่ที่ ใบ ใบกะเพรา มาจากอิสราเอลนะทุกคน สองยูโรกับสี่สิบห้านะทุกคน อ๋อ พริกแดงอยู่ที่สองยูโรกับสี่สิบ เนี่ย เราก็จะเอาไปนะ วันนี้เราจะกินกะเพรานะ กะเพราแท้ๆบ้านเราไม่มี เราก็จะเอากะเพราตัวนี้ไปแทนนะทุกคน อันนี้กล้วยเล็กๆก็จะอยู่ที่หนึ่งยูโรกับห้าสิบสาม ไม่ใช่กล้วยน้ำว้านะทุกคน แต่ก็ แต่ก็ให้ดูนะ นะ มีขมิ้นด้วยนะ ขมิ้นนะ ขมิ้นอยู่ที่สองยูโรกับสิบนะ เออ กระชาย อืม อันนี้ข่า สามยูโรสี่สิบ ทุกคนนะ ก็ให้ดูนะ นี่คือราคาสินค้าใน ปารีสเนาะ